ยางอ่อนไปแน่นอน กองยางไหมกองยางไหม เดินเบาอยู่ เดินเบาอยู่อ่ะ
บ่ครับแล่นเอา
ท่อเดิมมันเนาะ
บ่ครับท่อยาง
อ้ายว่า เครื่องนี่ ซักเท่าไหร่นี่เฮ็ดเครื่องมันนี่
อ๋อซักผ้าครับ
อ้ายว่า อันน้องออกมา เท่าไหร่
250,000
อ้ายว่าครับว่า
เออเอา
เอาตรงๆซะ
อืม
ราคาเนี่ยไปต่อบ่ได้
โค้งบ่ได้บ่
อะไรจะน้องอ้ายว่าราคานี่อ้ายไปต่อบ่ได้
ไปแตนได้บ่ครับ
ปกตินี่ อ้ายรับซื้อ23
23,000
230 บาท
ไปเลยเหรอ
ไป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  เราเต้ท่อนี่ลองเมืองท่อทอง
ต่อ PVC บ่
ท่อนี่ของเดิมมันบ่เดิมโรงงานบ่
บ่ครับ
อ้ายคิดว่าท่อน้องเนี่ยน่าจะได้อยู่สอง
200
สองเช้าล้อนี่ก็ยางแบนไปอ้ายให้บ่ได้อ้ายให้เต็มที่23
23
23,000
จักหน่อยบ่ได้บ่200,000
20,000
200,000ซะ
ไอ้น้องสิได้ต่อยังกระดอดกระเดียนน้องสิให้เท่าไหร่
200,000
อ้ายขอสตาร์ทฟังเสียงหน่อยบ่
200,000
ฟังเสียงหน่อยบ่
200,000
เฮ้ยกุญแจบ่มี
เอานี่ คนละดอก
คนละคัน
คนละคัน ไอ้แค่23เท่านั้นแหละน้อง
200,000
เอาบ่เอา
บ่เอา
เอาบ่เอา
บ่
น้องสะดวกราคาใดน้องเต็มที่
200,000
แล้วก็พ่อได้อยุ200,000
มันไปต่อบ่ได้ทิศ เข้าไปต่อบ่ได้ไหม
ไปแตนซะ
เขียนเลยกู
กองทิพย์บ่อ้าย
ไอ้ก็เขียนไอ้ก็ขอดูดนะ
ไปแต่ถึงหรอก
ดูดมากปะล่ะ
บ่ผม
อ่ะ
บ่เป็น
200,000เต็มที่
200,000
200,000กีบจบ
เอ้า